สวัสดีครับ พบกันในรายการ Cereal ใส่ไข่กับผมวุฒิ วงศ์อันเสริญนะครับ นี่ผมจะนำทุกคนไปในห้องเรียนนักศึกษาชั้นปริญญาโทในมหาลัยแห่งหนึ่งครับ อาจารย์ก็เดินมาพร้อมกับกล่องใบใหญ่ แล้วก็เข้ามาถึงก็นักศึกษาครับ ดูนี่นะครับ อาจารย์เขาก็เอาเหยือกขึ้นมาครับ แล้วก็เอาลูกเทนนิสใส่เข้าไป แล้วก็ถามนักศึกษาว่า ทุกคนมันเต็มหรือยัง นักศึกษาทุกคนก็ตอบแบบด้วยความรวดเร็วแบบไม่คิดอะไรมาก เต็มแล้วครับอาจารย์ อาจารย์ก็ <laughs> หัวเราะแล้วก็ก้มลงไปหยิบในกล่อง เทเม็ดกรวดลงไป ก็ค่อยๆเขย่าเขย่าเขย่าไป ก็ใส่ลงไปได้หนึ่งถุงใหญ่เลยครับ อาจารย์ถามอีก เต็มหรือยัง ทีนี้นักศึกษาก็คุยกันนะ เดี๋ยวเสียฟอร์มนักศึกษาปริญญาโท ก็คุยกันพักหนึ่งแล้วก็ตอบว่าเต็มแล้วครับอาจารย์ อาจารย์ก็หัวเราะ <laughs> งั้นดูนี่ อาจารย์ก็หยิบทรายขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเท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 ลงไปจนหมดถุง แล้วก็เขย่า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  ทรายก็ลงไปจนหมดถุงเลยครับ อาจารย์ถามอีกว่า เต็มหรือยัง นักศึกษาก็ทีนี้นายอยากเสียฟอร์มมาหลายรอบแล้ว ก็มองแล้วก็หันมองหน้ากันคุยกันปรึกษากัน แล้วก็บอกว่าอาจารย์มันน่าจะเต็มแล้วจริงๆครับ อาจารย์ก็หัวเราะ <laughs> ดูนี่อาจารย์ก็หยิบลงไปหยิบเหยือกขึ้นมาอีกเหยือกนึง แล้วก็เหยือกนี้มีน้ำครับ แล้วก็เทน้ำลงไปช้าๆน้ำก็ค่อยซึมลงไป จนหมดเหยือกเลยครับ อาจารย์ก็ตั้งคำถามว่าในพวกเธอบอกว่าเต็มแล้วไง นักศึกษาก็มึนงงระหว่างที่กำลังนักศึกษากำลังอึ้งๆอยู่ อาจารย์ก็บอกว่าพวกเธอรู้ไหมว่า ลูกเทนนิสเนี่ยเปรียบเหมือนอะไร มันเปรียบเหมือนกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เช่นครอบครัวชีวิตคู่การเรียนอะไรก็แล้วแต่ แล้วเม็ดกรวดหมายความว่าอะไรเธอรู้ไหม มันหมายถึงงานบ้านรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วทรายหมายถึงอะไร หมายถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะต้องทำ แล้วน้ำล่ะ ก็เล็กน้อยกว่านั้นอีก เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วบางครั้งเราคิดว่าชีวิตเรามันยุ่งเหยิงมันเต็มแล้วมันทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว แต่มันกำลังบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราจัดลำดับความสำคัญอย่างดีเนี่ย มันจะได้อีกหลายเรื่องเลย วันนี้เราเนี่ยจัดลำดับความสำคัญให้กับชีวิตของเราไหม อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ผมอยากตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกัน ในพระคัมภีร์นะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เราให้ลำดับความสำคัญได้อย่างดีเนี่ย ชีวิตของเราจะเป็นพร ชีวิตของเราจะเกิดผล และได้รับพระพรอีกมากมายนะครับ ในมัทธิวบทที่หกนะครับ ข้อสามสิบสาม ได้บอกว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ข้อนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของผมด้วย พี่น้องต้องรู้ว่าลำดับความสำคัญของเราคืออะไร ถ้าเราให้พระเยซูคริสต์ให้แผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งก่อนทุกอย่าง พระคัมภีร์บอกแล้วพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ หลายครั้งที่เราไม่ได้รับ เรามีพระเยซูเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราแน่นอน แต่มันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับ วันนี้กลับมาดูชีวิตของเราแล้วเริ่มจัดลำดับความสำคัญให้กับชีวิตของเราใหม่ดีไหม เราให้พระเยซูคริสต์และความชอบธรรมและแผ่นดินของพระองค์มาก่อน ก่อนทุกสิ่งหมายความว่าอะไร ก็คือก่อนทุกสิ่งนั่นแหละครับ และท่านจะได้รับสิ่งเพิ่มเติมทั้งปวงให้ เชื่อว่าจะเป็นพรนะครับ เรากลับมาย้อนดูแล้วเริ่มจัดลำดับความสำคัญให้กับชีวิตของเรากันดีไหมครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ